เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Whathebell Channel กันอีกแล้วนะ วันนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเมื่อกี้ วันนี้ผมจะมา เฮ้ย ผมจะมาใช้โหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ หนึ่งสองสาม คือจากคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะมาใช้แต่ละโหมดให้ดู เดี๋ยวมาดูฮะว่าผมจะใช้อะไร มีอะไรเป็นตัววัด ผมจะวัดจากทางตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยประมาณตรงนี้นะฮะ ไปตรงนู้นนะครับ สุดกับกับสุดนะ แต่ไม่สุด เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า ติดมือถือ คือจริงๆผมอยากให้มันเห็นว่าผมขับไปกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงในแต่ละโหมด แต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกให้นะ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ผมก็กำลังทำให้มันแน่นนะฮะ เดี๋ยวมือถือผมร่วงหายไปในแบบท่อระบายน้ำที่เขาไม่ปิด เราเล่นเราเล่นเขาปิดทุกอัน ไป อันนี้โหมดหนึ่ง three two one go โหมดหนึ่งนะ เดี๋ยวตอนสุดแล้วผมจะบอกว่ากี่กิโลเมตร โหมดหนึ่ง สุด ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ในโหมดหนึ่งเมื่อกี้ ยี่สิบเจ็ดชั่วโมง เดี๋ยวเราลองดูขากลับ ขากลับอาจจะเพิ่มขึ้นนี่ผมหมอบสุดตัวเลยนะนี่ผมแบบหมอบสุดๆแล้วหมอบสุดๆแบบ aerodynamic สุดๆ ก็ยังยี่สิบเจ็ดเท่าเดิมฮะ เมื่อกี้คือผมสุดแล้วมันเกือบไปยี่สิบแปดด้วยแต่มันไม่ไป มันไม่ยอม ผมขัดใจกับโหมดหนึ่งมากเลย ผมขอลองโหมดหนึ่งรอบ เดี๋ยวผมจะวิ่ง boost เลย นี่ผมวิ่ง boost อะวิ่งดัน boost รถ มันก็ยี่สิบเจ็ดเท่าเดิม เมื่อกี้มันแตะยี่สิบแปดแป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลับมายี่สิบเจ็ด ให้ผมลองดูขากลับดิ ขากลับได้ป่าวะฟึบมันจะน่าจะแตะยี่สิบแปดแล้วมันน่าจะลดมายี่สิบเจ็ด มันไม่แตะยี่สิบแปด มันอยู่แค่ยี่สิบเจ็ด เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะมาโชว์ความร้อนของมอเตอร์ด้วย อันนี้โหมดที่สอง ผมอยู่โหมดที่สองแล้วนะ ก็เรียกว่าเกียร์ เกียร์สองก็ได้ มา three two one go นี่ดูเร็วกว่าโหมดหนึ่งเยอะ สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวลองขากลับ ผมจะคิดจะบูสอ่ะ ตรงนี้สักประมาณตรงนี้ เนี่ยได้ three two เดี๋ยวผมลองวิ่ง boost ดู three two one go อันนี้คือผมจะนับจากการที่ผมวิ่ง boost ด้วย สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าเดิม แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าจริงๆแล้วทุกโหมดมันวิ่งความเร็วสูงสุดได้เท่าไหร่ แต่ว่าทางมันจำกัด นี่อ่ะ สามสิบ สามสิบห้าเมื่อกี้มันแตะสามสิบหกแล้วมันก็ลด เหมือนมันรู้ว่ามันแบบ limit แล้วมั้งแต่ไม่รู้ของมันนั่นแหละช่างมัน อันนี้อันนี้ยังไม่นับนะ โหมดสุดท้ายครับผม ทางแค่นั้นมันไม่พอแน่ เออเพราะฉะนั้นผมจะมาลองตรงนี้ ไม่ควรหาทำที่บ้านนะฮะถ้าท่านมีสกูตเตอร์ แต่มันมันไม่น่าแรงขนาดนี้หรอก เพราะผมเคยลองไอ้พวกแบบสกูตเตอร์เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยสกูตเตอร์ทรงแบบ แบบที่มันเป็นแบบ มองไม่เห็นอีก เป็น เนี่ยสกูตเตอร์ทรงแบบ แบบแบบ แบบ มันมองไม่เห็นนะมันอยู่ในบ้านเขาไงสกูตเตอร์ที่แบบมันฮิตกันนะฮะ สวัสดีครับ ที่มันฮิตกัน ไอ้ทรงนั้นน่ะที่ไฟหน้ากลมๆแล้วมีเบาะซ้อนที่มันเตี้ยกว่าเบาะคนขับ นั่นแหละ สูงสุดนะสี่สิบ แต่มาลองโหมดห้าเอ้ยไม่อันนี้โหมดอันนี้โหมดสาม ที่ ถูก ไม่ผมผมอยากให้เห็นแบบนี้เลย เป็น เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ออกมาเลย มันไม่ออกมันไม่ออกมันไม่ออก ออกเลย นี่ เห็นปะ อืม ประมาณนี้จะเห็นไป คันนี้แต่ห้าสิบเน้นๆเราดูเอานะพี่ชายนายโจ พี่ชายเห็นเปล่าความเร็วเท่าไหร่สี่สิบสองอะพี่ชาย นี่เข้าสี่สิบห้าพี่ชาย มันหวดได้ถึงห้าสิบอะแต่ว่าผมไม่กล้า บอกแล้วว่าผมเป็นคนที่ไม่กล้าหวดถึงห้าสิบนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองดูคือผมกลัวผมกลัวมากเลย เวลาผมหวดห้าสิบนี่ผมจะกลัวเป็นพิเศษเลยนะ การหวดห้าสิบไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับสำหรับเด็กอย่างผม การสะบัดรถกูก็ไม่มี สี่สิบเจ็ด เจ็ดเค เดี๋ยวผมจะลองหวดแบบไม่ถือมือถือดูว่าจะถึงห้าสิบหรือเปล่า เนี่ยท่านผู้ชมถ้าผมมี พี โอ วี cam นะคือทุกคนจะเห็นว่าผมวิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้วทุกคนจะเห็นแบบ ทุกอย่างเลยว่าผมใช้โหมดอะไรอยู่อะไรแบบนั้นเนี่ยผมอยากมี พี โอ วี cam นะทุกคน แต่ผมไม่มี มาขันมือถือให้แน่น อึ๊บ อ่ะแน่นแล้วมารีรถ พร้อม ไป go อันนี้ผมลอง ผมลองดูนะ ผมลองดูนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ถึงห้าสิบ น้องชาย สี่สิบแปด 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 ได้อยู่ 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 สี่สิบแปด สี่สิบแปดนี่คือเยอะนะ แล้วช่วงที่ผมมาลองเป็นช่วงที่ผมไม่ มันไม่มีรถนะ มันไม่ใช่ช่วงเช้านะครับ ไม่ควรมาทำตามผมด้วย ห้าสิบ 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 เมื่อกี้สี่สิบเก้า ชัดๆเลย สี่สิบเก้า แต่ผมว่ามันลองตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ผมมีที่ลอง ที่ดีมากๆ แล้วผมจะรีวิวละโอ้ยแบตมันเริ่มร้อนแล้วนะดูจากทรง แต่มันไม่มีบอก มันไม่มีบอกว่าแบตมันร้อนเท่าไหร่นะสกูตเตอร์ มันจะมาบอกได้ไง มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปกตินะเว้ย กล้องครับ กลับมาท่าเดิม ให้กลับมา ท่าเดิม คือ ท่านี้ แล้วกล้องมันก็ควรอยู่ประมาณนี้ผมดูรถผมดูรถ เราจะต้อง ช้าก่อนนะครับถึงรถเข้ามาซอยนั้นเราจะได้ดู เราก็จะได้เบรกนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและ คนที่ขับรถ เดี๋ยวผมลองตั้งแต่ตรงนี้ ที่ ทรู one let's go น่ายกด้วยว่ะ ได้ปะวะ ผมว่าไม่ได้แน่ๆเลย ไม่ถึงว่ะดูจากทรงอุ้ยแต่ตอนนี้สี่สิบห้าแล้วนะ สี่สิบเจ็ดแล้วสี่สิบแปด สี่สิบเก้าไม่ถึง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  ผมจะต้องลองลายใหม่ ลายใหม่ลอง ผมต้องวิ่ง ตรงที่พื้นไม่ไม่ขรุขระ ดูเราดูพื้นที่ไม่ขรุขระมันรถมันจะวิ่งแบบได้มันมัน ไม่รู้อธิบายไม่ถูก แต่พื้นมาขรุขระตรงเนี้ยรู้แค่เนี้ย สี่สิบเจ็ดแล้วสี่สิบแปดแล้วสี่สิบเก้าห้าสิบ ไม่ถึงว่ะ คือผมต้องเบรกก่อนไม่งั้นผม ผมลองอีกรอบ ตรงนี้แหละ ผมจะแค่ผมจะลองแค่ครั้งนี้ที่เหลือผมจะไม่ขับเร็วแล้วนะ ทุกคนจะเห็นผมขับเร็วแค่คลิปนี้ คลิปเดียวแล้วนะแล้วผมจะไม่ขับเร็วขนาดนี้อีกแล้ว อ่ะดูเอาเท่าไหร่สี่สิบเก้า ไม่ถึงอยู่ดีมันไม่ถึงเลยว่ะ คือต้องการพื้นที่เรียบๆแบบเรียบๆเลย แต่ผมไม่น่าหาเจอ ตรงนี้ไม่น่า ตรงนี้เรียบสุดละ น่าจะเรียบสุดในหมู่บ้านละโอ้ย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 ไม่เรียบแล้วไม่เรียบแล้ว แต่มีรถโอเคไม่มีรถ เท่าไหร่วะ สี่สิบห้าสี่สิบห้าสี่สิบห้า โอ้ โอ้ย ผมจะไม่ผมจะไม่บิดนะเนี่ยเห็นปะแบบมีรถผมจะไม่บิด ตรงพวกแบบแยกๆอะผมจะไม่บิด ดูมีรถตรงนี้ก็มีรถจริงๆนะครับ ไม่ชัดไปก่อนเลย ผมเคยใช่ คือเบรกของผมเบรกไม่อยู่ในรถ ผมเก่งผมรู้ ผมเลยเบรกเพราะว่าผมรู้ว่ามันมีรถเพราะผมเห็นไฟหน้า นั่นแหละครับทำไมตอนกลางคืนถึงควรเปิดไฟหน้า อุ้ยนายกนายก ผมไม่ชอบให้นายกเลย เดี๋ยวผมจะลองวิ่งลายตรงนี้ดูนะอ๋อ ไม่ได้ต้องตัดมาเข้าตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่น่ากระดก ปล่อยคันเร่งฮึบบิดโอเคไม่มีรถเช็คเป็นการเช็คเฉยๆว่ามีรถหรือเปล่า คือมันไม่ยอมแตะห้าสิบแบบ เนี่ยผมพอแล้วผมไม่ไหวแล้ว ผมกลัวแล้ว ผมกลัวผมเดี๋ยวผมตาย เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ลองได้ใครบอกลองไม่ได้ แล้วผมหมอบสุดตัวด้วย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นอยู่สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด มากสุดก็สี่เก้าไม่ยอม เดี๋ยวผมลองขับ ถ้าเหมาะแบบ aerodynamic ที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ แล้วพยายามหาจุดที่มันไม่เป็นหลุมเนินเนี่ย เท่าไหร่วะอุ้ยสี่สิบห้าแล้วมาแล้วค่อยๆไล่สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าห้าสิบไม่ห้าสิบ เนี่ยตรงนี้นะถ้าผมไม่เบรกแล้วผมมาเบรกตรงนี้คือผมชน ซึ่งผม ผมไม่อยากชน ผมเมื่อยมือมาก โอเคมา อ่า ราวสุดท้ายแล้วผมจะไม่เบรกทั้งนั้นเลย ราวเนี่ยผมจะหมอบแบบเหมือนผมขับบิ๊กไบค์เหมือนผมขับพานิเกเล่ผมจะผมจะทำผมคิดว่าผมขับพานิกอยู่ ซูเปอร์เลเกล่าเออ ไม่ได้ ไม่เป็นไรพอแล้วผมเอาราวสุดท้าย ผมเมื่อยมือมากมือแดง ผมเห็นปะวะ ไม่รู้อะผมผมมองแต่ทางแล้วผมก็ยื่นมือไปผมไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่า ตรงนี้ผมจะลองดู คือเหมือนแบตมันจะน้อยแล้วแบบมันจะลดกำลัง มอเตอร์ลงด้วยแหละเออ เพราะอย่างที่ผมบอกมากสุดที่ผมเคยบิดก็สามห้าห้าสิบเอ็ด แล้วผมก็ไม่กล้าขี่เร็วขนาดนั้นอีกเลย เพราะผมกลัว เฮ้ย ดับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู คือถ้ามันเป็นทางตรงยาวๆแบบ ทะเลเกลือบอนเนวิวแบบเนี้ย เกียร์สาม ของคันนี้ มันจะอยู่ที่เอามาดิ เกียร์สามของคันนี้มันจะอยู่ที่ พึบ อ่ะดูนะ น่ะเห็นป่ะหกสิบ แต่ถ้าแบตเท่านี้มันจะหกสิบห้าผมจำได้ โอ้โหนี่ไงผมรู้แล้วทำไมผมเบรกหลังผมไม่ติด โอ้ยพี่ชาย เบรกร้อนมาก อ่ะมารีวิวมอเตอร์ดีกว่า มอเตอร์ร้อนขนาดไหน อ่าทอดทอดไข่สุกได้ <coughs> เดี๋ยวผมจะเด็ดใบไม้มา เฮีย <laughs> ไม่เอาไม่เอา หาใบไม้แบบหน้าบ้านกัน ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลองดูลองดู วัดไม่ได้เออ ต้องเด็ดใบไม้ก่อนนะครับเอามาทดสอบ ว่ามันจะร้อนเท่าเครื่องมอเตอร์ไซค์หรือเปล่านะครับ เออ นี่ ได้มาแล้วใบไม้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 มันตัด คือมันมันมันอยู่ข้างหลังผมอะผมไม่เห็นอะ เออตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมแปะให้ดู ว่าใบไม้มันจะเป็นไง ฟังเสียง อ่ะอีกด้านหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงที่ ทุกคนฟัง ฟังเสียง มันได้ยินเสียงเหรอ นะประมาณนี้ ร้อนมากร้อนจีๆเลยดูดิ ใบไม้เปลี่ยนสีเลยนะ ดูดูอ่ะ ประมาณนี้ <laughs> คือโคตรร้อนนะท่านผู้ชม อืม นี่ ร้อนมาก ร้อนจีๆจนมันทะลุมามือผมนี่ ผมรู้ละมันจะโชว์ให้ดีที่สุดว่ามันร้อนหรือไม่ร้อน ผมรู้ละผมรู้ละ จังหวะนี้แหละ ผมรู้ละมันจะมีอะไรที่แบบมันจะโชว์ได้ ก่อนนี้แหละ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มอเตอร์มันร้อนขนาดไหน แบบขนาดนั้นเลยเหรอ คือเมื่อตะกี้ใครที่ไม่ได้กอก็เสียดายนะ เราเพิ่งนึกออกไง น้ำแข็ง สดใหม่จากตู้เย็น เราจะแปะแล้วดูกันว่ามันร้อนขนาดไหน เริ่มแล้วนะครับ มือผมเริ่มชาแล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มเริ่มหยดแล้วนะ อ้าว เริ่มแล้ว ร้อนขนาดไหนก็ดู อู้ตรงนี้คือเย็นไปเลย ที่เหลือก็คือตรงอื่นคือร้อนมาก แต่คือกูแปะตรงไหนมันไม่ร้อนเลย อ่ะ ก้อนตอนนี้เหลือเท่านี้ละ เดี๋ยวผมจะแปะต่อ รอดูฮะ อุ้ยได้ยินเสียงปะ อู้ ทูๆไทยๆให้มอเตอร์มันเย็น เป็นการ cool down มอเตอร์นะฮะ อุ้ยน้ำแข็งน้ำแข็ง ก้อนเหลือเท่านี้แล้ว เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่ง มันจะหายไปเลย อึบโอ้ยยุงยุงโคตรเยอะ อุ้ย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 ยุงโคตรเยอะเฮียยุงโคตรเยอะยุงโคตรเยอะยุงโคตรเยอะ ยุงเยอะจริง เมื่อกี้สามสี่ตัวมากัดผม พอเลยพอเลย พอเลย ปิดประตูด้วย อย่าลืมปิดประตู พ่อผมยังไม่กลับผมเลยยังไม่ล็อก เฮ้ยถอดรองเท้าแล้วเราเข้าบ้านกันดีกว่า เพราะว่า เพราะว่า พ่อเราไม่รู้เออ Let's go สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ